สวัสดีค่ะป้าแต๋วค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าแต๋วจะมาทำหมูตุ๋นนะคะลุงชายชอบกินหมูตุ๋น อันนี้หมูทั้งหมูทั้งกระดูกหมูกิโลครึ่งค่ะ กิโลครึ่ง เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มี มือป้าแต๋วสกปรกพอดีวันนี้นั่งเขียนไอ้ใบแปะห่อไอ้หมึกเคมือหกใส่อันนี้ขิงนะคะหนึ่งก้อนจักเต้าหัวแม่โป้งใหญ่กว่าแม่โป้งหน่อยอันนี้กระเทียมเป็นกระเทียมจีนสองหัว สองหัวปอกเปลือกไม่ต้องหมดก็ได้ค่ะ ปอกเปลือกแข็งๆออกอันนี้รากผักชี อันนี้ก็พริกไทยดำ อันนี้น้ำตาลทราย มีรสดีเดี๋ยวป้าแต๋วจะใช้แค่ไหนเดี๋ยวป้าแต๋วจะตวงให้ดูนะคะขั้นแรกเลยค่ะเอา พริกไทยดำลงตำในครกก่อน เราก็ตำพริกไทยวันนี้เอาแบบลูกทุ่งนะคะนั่งกับพื้นจะได้ตำสะดวกพริกไทยดำตำก่อน ตำพริกไทยดำให้แตกก่อนค่ะ ให้ละเอียดก่อน เอาพริกไทยดำให้ละเอียดเลยนะคะ หรือถ้าใครขี้เกียจตำเอาพริกไทยไอ้นี่ก็ได้ค่ะพริกไทยละเอียดพริกไทยป่นนะคะก็ช้อน ช้อนเนี่ยค่ะช้อนช้อนมะลายพริกไทยป่นหนึ่งช้อนมะลาย ถ้าใครขี้เกียจตำนะคะ พอพริกไทยละเอียดก็เอารากผักชีลงค่ะ รากผักชีก็ประมาณสามสี่รากอะค่ะ แล้วแต่เราชอบมากก็ได้แต่ป้าแต๋วก็มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ค่ะ มีอยู่สี่สี่ห้าอันนะคะ พอรากผักชีละเอียดเราก็เอา กระเทียมค่ะกระเทียมลง มือดำปีเลย หมึกเคมีนโดนมือนี่ หมึกเคมีนหกแล้วล้างไม่ออก ก็ตำให้ละเอียดอะค่ะเอาจนละเอียด เดี๋ยวมาดูตอนละเอียดนะคะ
ทำแหละนั่นแหละ
เนี่ยค่ะตำจนละเอียดเลย นี่หมูตุ๋นสูตรป้าแต๋วนะคะ ก็ตำสามเกลอเนี่ยให้เข้ากัน
หมูหมูเค็ม
หมูตุ๋นหมูตุ๋น พอเข้ากันแล้วก็ นี่นะคะเดี๋ยวเอาแล้วก็ไอ้นี่ ตำให้มันแตกเอาแค่แตกๆเพื่อให้มันหอมเวลาเรา หมูตุ๋นน้ำซุปขิงขิง ถ้าขิงขิงนี่เอาแค่พอมันแตกนะคะไม่ต้องมันละเอียด เอาแค่มันแตก พอเราต้ม ตุ๋นไปมันจะหอม จะหอมขิง ลืมผ่ามาเมื่อกี้ ขิงนี่เราเอาแค่แตกๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคลุกในหม้อเลยค่ะ ใส่ถุงมือก่อน วิธีทำนะคะ ก็เอาหม้อ เป็นเหล็กหม้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็หมูใส่ ก็ถ้าเราคลุกในที่อื่นเดี๋ยวเครื่องปรุงมันก็จะติดอยู่ถ้าในหม้อนี้เราคลุกไปเราไปตุ๋นได้เลย เนี่ยค่ะหมูเราก็หั่นประมาณนี้ค่ะ ส่วนกระดูกหมูเราก็สับเล็กสับใหญ่แล้วแต่เราชอบอะค่ะ ทั้งกระดูกหมูทั้งเนื้อสันนะคะโลครึ่งอันนี้ ทั้งหมดนี้ค่ะโลครึ่ง แล้วก็ อันนี้ทั้งไป เราก็ตักเนี่ยค่ะที่เราตำไว้ อันนี้ที่เป็นก้อนๆนี้ขิงนะคะขิงไม่ต้องละเอียดแต่พอเราตุ๋นลงไปแล้วมันจะหอม ตักนี้ใส่ แล้วก็ ใส่น้ำตาลค่ะ มันก็จะออกหวานๆเค็มๆนะคะน้ำตาลนี่หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ รสดี รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่เดี๋ยวจะไปเทใส่ขวด แล้วก็ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วนี่ใส่เป็นทัพพีอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งทัพพี สองทัพพีเพราะไม่ต้องใส่ถ้วยเลอะถ้วยเปล่าๆแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ กดไม่ทิ้ง อุ้ยเอ้ยซีอิ๊วนี่
อือ
หยิบพีหยิบขวดซีอิ๊วมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหอย ของป้าแต๋วเป็นซอสเห็ดหอมนะคะ ซอสเห็ดหอม อ้าวยังไม่ได้เปิดเหมือนกัน เมื่อกี้
ไม่ใช่น้ำมันหอย
เอ๊ะซอสเห็ดหอม
ไม่เหมือน
ซอสเห็ดหอม ซอสเห็ดหอมก็หนึ่งทัพพีค่ะ เนี่ยค่ะซอสเห็ดหอมป้าแต๋วไม่กินหอย เพราะว่าหอยป้าแต๋วเป็นแคลอรี่สูงแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมันจะหกลงไปอีกต้องเทใส่ช้อน ซีอิ๊วดำแล้วก็เอาแค่เป็นสีสันนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือ ขยำเลยค่ะ เนี่ยค่ะขยำขยำให้เข้ากันเลย รับรองค่ะว่าอร่อย ป้าแต๋วต้มขาตุ๋นขาหมูก็จะทำแบบนี้ค่ะ ซื้อขาหมูที่เขาเผาแล้วมาล้างให้สะอาดแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ลูกชายจะชอบกินมาก เราก็ขยำขยำจนกว่ามันจะเข้ากันนะคะก็ใส่ถุงมือหน่อยกันเลอะ เพื่อความสะอาด หลักอนามัย ขยำจนเครื่องปรุงมันเข้ากับเนื้อหมูค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ได้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราเราทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนป้าแต๋วตุ๋นนะคะ นี่ก็ได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง โอเคนะคะ หลังจากที่เราหมักไว้แล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็เปิดไฟตั้งให้เดือดค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะเขาเริ่มเริ่มเดือดปุดๆนิดหน่อยแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำเลยค่ะกันมันติดหม้อ เติมน้ำไปสักแก้วไม่ต้องมากค่ะ เราค่อยๆเติมให้มันเดือดค่อยๆเติมแต่เราอย่าเพิ่งไปคนนะคะ ใส่ไว้อย่างนี้ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ไฟกลางๆให้ตุ๋นให้เขา ตุ๋นไว้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงจนเปื่อยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ ตอนนี้เขาก็เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะเขาเดือดแล้วเราก็คน เราก็คนเขาค่ะ เขาเดือดเขาสุกแล้ว เราก็เอาน้ำเติมเพิ่มนะคะ ก็เติมน้ำไปค่ะ นี่นะคะเราเติมจนมันท่วมหมูเลยค่ะ อืมกลิ่นนี้หอมมากเลยค่ะหอมขิงหอมเครื่องเทศ อืมอยากจะให้คลิปนี้มันมีกลิ่นเหลือเกินค่ะ แล้วเราก็ตุ๋นไปอย่างนี้นะคะเดี๋ยว ป้าแต๋วจะให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่มันเปื่อยแล้วนะคะ เอาละค่ะหมูตุ๋นเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เปื่อยได้ได้ที่แล้วหลังจากที่ป้าแต๋วตุ๋นสองชั่วโมงผ่านไป ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนลุงชายกินกันนะคะ นี่นะคะของเราก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวตักมาให้ลุงชายกินละ อ่านี่ค่ะลุงชาย อ่าลุงชายกินเลยจ้า
นี่อะไร
ขิง อันนี้คือเปื่อยจนนิ่มแล้วนะคะเนี่ย
กินด้วยกันครับ กินด้วยกันนะครับ เนี่ย ก้อนใหญ่ๆ ก้อนเบิ่มเลย
ลุงชายกินดูอร่อยไหมคะลุงชายก็จะชอบมากเลยค่ะเมนูนี้ ถ้ามีเมนูนี้ลุงชายไม่กินอะไรแล้วค่ะกินกับเนี่ยค่ะหมูตุ๋นแต่ลุงชายก็เรียกหมูต้มเค็ม
ก่อนนั้นมันใส่อะไรนะ
อืม
ใส่อะไรนะ
เห็ดหอมเหรอ
ไม่ใช่อะไร เอกเขา
อ๋อคั่วตับเหรอ ใช่แต่อันนี้คือหมูมันอยู่ในตู้เย็นแล้วป๋าแต๋วก็เลยทำให้ป๋ากิน เปื่อย
หมดเลยครับเนี่ย
กินหมดเลยกินเลยจ้า
นิ่มนิ่มมาก
นิ่มใช่ไหม เพราะแต่รู้ว่าถ้าทำไม่นิ่มอ่ะป๋าจะกินไม่ได้ ป๋าจะเคี้ยวไม่ไหว ทำให้ป๋ากินโดยเฉพาะ สูตรก็ใส่เท่าที่ป้าแต๋วหมักเลยนะคะไม่ได้เพิ่มอะไรเลย ตุ๋นจนนิ่มอะค่ะ พอจะทำป้าแต๋วก็หมักแล้วก็พอที่ว่าให้ดูอะค่ะเอาน้ำใส่นิดนึงพอมันเดือดก็เติมน้ำให้ท่วมหมู เติมน้ำให้ท่วมหมูก็ ตั้งพอมันเดือดเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะ จนกระทั่งเขานิ่ม น้ำก็จะงวดเหลือขลุกขลิก
เรื่องเหนียวมีคนทำ
เพราะลุงชายถ้าอะไรแข็งลุงชายจะไม่กินเลยค่ะ ลุงชายจะกินของนิ่มๆมะม่วงดิบลุงชายยังกินไม่ไหวเลยค่ะเดี๋ยวนี้ต้องกินแต่มะม่วงสุก ก็เลยต้องทำอะไรเป็นที่นิ่มๆ กินเลยเอาอีกไหมมีอีก มีอีกเยอะเลยไหม นี่ลุงชายก็ขอมาอีกหนึ่งเมนูค่ะ น้ำพริกขนมจีน น้ำพริกที่น้ำหวานๆนะคะ เดี๋ยวป้าแต๋วว่างก็จะทำให้ดูนะคะ
มันกินได้อะ
น้ำพริกขนมจีนที่ป๋าบอกป๋าจะกินน้ำมันหวานเนี่ย เดี๋ยวแต่ว่างนะแต่ทำให้
พี่เอานี่ใส่
บางทีแต่เหนื่อย
ไอ้ตัวตักพี่เอาไอ้นี่ไปไหน
อยู่ในตู้เย็น แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ป้าแต๋วกับลุงชายด้วยนะคะ ลุงชายกินเกลี้ยงเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปทำงานละกินข้าวเช้าก่อน ถ้ามีหมูตุ๋นนี่ลุงชายจะไม่กินอย่างอื่นแล้วค่ะ กินหมูตุ๋นอย่างเดียวเลยกับข้าว
นี่ครับ
เอาละลุงชายก็อิ่มแล้วสวัสดีครับลุงชาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ